เรื่องใหญ่ตอนนี้คือเรื่องน้ำกับเรื่องเชลยศึกกัมพูชา 18 คนซึ่งมีกระแสข่าวว่าจะปล่อยตัวใน 12 พฤศจิกา นายกชี้มือที่นาฬิกา เหมือนกับบอกต้องเดินทางแล้วไม่ทันใช่ไหม
หน่วยงานปฏิบัติงานของสทนช.คือใครครับ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานไงครับ แล้วตอนนี้ใครคุมอยู่ครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่าใช่ไหมครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่านี่ตอบเรื่องสแกมเมอร์ยังตอบไม่เคลียร์เลยนะครับ ยังไม่เห็นจะมาพูดถึงเรื่องน้ำท่วมอยุธยาเลยแม้แต่น้อย พูดถึงแต่น้ำท่วมปทุมธานี น้ำท่วมสมุทรปราการ แต่นี่ครับปราการด่านสุดท้ายในการรับน้ำก่อนที่น้ำจะถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปราการด่านสุดท้ายคืออยุธยาครับ นี่น้ำมันอยู่ที่อยุธยาอยู่ตลอดนี่แล้วครับ มากไปกว่านั้นครับ ท้องถิ่นของอยุธยานะครับ อย่างอบจ.ท่านก็ทราบดีครับ ว่าอบจ.ก็เป็นภูมิใจไทย และเรามีรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย ที่เป็นคนอยุธยาอยู่ด้วยครับ ทำไมท่านปล่อยให้อยุธยาหนักหนาสาหัสอยู่ขนาดนี้ครับ ทั้งที่ท่านมีอำนาจเต็มอบจ.ครับท่านได้เตรียมพื้นที่อพยพให้พี่น้องประชาชนแล้วหรือยัง ให้อยุธยานั้นอยู่บนถนนให้รถบรรทุกวิ่งไปวิ่งมา แล้วตอนนี้น้ำท่วมถนนแล้ว ชาวอยุธยาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับ ทางอบจ.ได้เตรียมพื้นที่อพยพให้พี่น้องชาวอยุธยา ชาวบางบาน ชาวเสนา ชาวผักไห่แล้วหรือยังครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณภราดรครับ นายกรัฐมนตรีครับ คุณปัดความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้ คุณจะบอกว่าให้เป็นหน่วยงานปฏิบัติได้ยังไงครับ ทั้งที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับสทนช.ที่สำคัญคุณยังมีการแต่งตั้งรองนายกให้ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างคุณธรรมนัสพรหมเผ่าที่ดูแลกรมชลประทาน ผมถามจริงครับ ท่านตั้งมาเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำมากน้อยแค่ไหนครับ ในการคุมงบประมาณกว่า 80,000 ล้านบาทต่อปีของกรมชลประทานครับ แล้วดูครับ นี่คือสภาพการบริหารจัดการน้ำของอยุธยาในปี 68
เรื่องใหญ่ตอนนี้คือเรื่องน้ำกับเรื่องเชลยศึกกัมพูชา 18 คนซึ่งมีกระแสข่าวว่าจะปล่อยตัวใน 12 พฤศจิกา นายกชี้มือที่นาฬิกา เหมือนกับบอกต้องเดินทางแล้วไม่ทันใช่ไหม
หน่วยงานปฏิบัติงานของสทนช.คือใครครับ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานไงครับ แล้วตอนนี้ใครคุมอยู่ครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่าใช่ไหมครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่านี่ตอบเรื่องสแกมเมอร์ยังตอบไม่เคลียร์เลยนะครับ ยังไม่เห็นจะมาพูดถึงเรื่องน้ำท่วมอยุธยาเลยแม้แต่น้อย พูดถึงแต่น้ำท่วมปทุมธานี น้ำท่วมสมุทรปราการ แต่นี่ครับปราการด่านสุดท้ายในการรับน้ำก่อนที่น้ำจะถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปราการด่านสุดท้ายคืออยุธยาครับ นี่น้ำมันอยู่ที่อยุธยาอยู่ตลอดนี่แล้วครับ มากไปกว่านั้นครับ ท้องถิ่นของอยุธยานะครับ อย่างอบจ.ท่านก็ทราบดีครับ ว่าอบจ.
ก็เป็นภูมิใจไทย และเรามีรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย ที่เป็นคนอยุธยาอยู่ด้วยครับ ทำไมท่านปล่อยให้อยุธยาหนักหนาสาหัสอยู่ขนาดนี้ครับ ทั้งที่ท่านมีอำนาจเต็มอบจครับท่านได้เตรียมพื้นที่อพยพให้พี่น้องประชาชนแล้วหรือยัง ให้อยุธยานั้นอยู่บนถนนให้รถบรรทุกวิ่งไปวิ่งมา แล้วตอนนี้น้ำท่วมถนนแล้ว ชาวอยุธยาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับ ทางอบจได้เตรียมพื้นที่อพยพให้พี่น้องชาวอยุธยา ชาวบางบาน ชาวเสนา ชาวผักไห่แล้วหรือยังครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณภราดรครับนายกรัฐมนตรีครับคุณปัดความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้ คุณจะบอกว่าให้เป็นหน่วยงานปฏิบัติได้ยังไงครับทั้งที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับสทนช.ที่สำคัญคุณยังมีการแต่งตั้งรองนายกให้ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างคุณธรรมนัสพรหมเผ่าที่ดูแลกรมชลประทาน ผมถามจริงครับท่านตั้งมาเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำมากน้อยแค่ไหนครับในการคุมงบประมาณกว่า 80,000 ล้านบาทต่อปีของกรมชลประทานครับแล้วดูครับนี่คือสภาพการบริหารจัดการน้ำของอยุธยาในปี 68